ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามาตามรอย หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ
สู้
พอสู้
คำโป้
นะ คำโพมันนี่ไปบวชแล้ว แต่ว่าแม่นี่ ให้สิกมาพ่อเพิ่นไปธุดงค์แล้วเพิ่นกลับมาบ่อีบ่
เจ้าบ้านนี่ บ่บ่บ่ได้กลับ
บ่กลับมาอีกมาเลย
บ่ได้กลับ
บ่กลับมาอีกเลย
การสื่อสารรถหน้ากับบ่มี
ครับผม
ยางกับยาง
มีแต่ยางกับยาง
ยางแต่เพิ่นแต่ของ
ครับบาดนี้ผมจะพาไปเบิงนะครับอ่ามองอ่าหลวงปู่มั่นนะครับเพิ่น อ่านั่งวิปัสสนานะครับตั้งแต่เริ่มแรกนะครับนะ แล้วก็มาพ้อกันนะครับมาพ้อกันกับหลวงปู่เสาอยู่นี่นะครับอยู่ที่วัดภูโลนนะครับอ่าเดี๋ยวไปฮอด นะครับไปฮอดเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ ถึงแล้วนะครับวัดภูโลนนะครับ ที่ปฐมสมาถวิปัสสนาสถานนะครับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปนะครับสถานที่ อ่าที่ท่านอ่าปฏิบัตินะครับ วิปัสสนานะครับผมกะมาฮอดแล้วครับไอสถานที่ปฐม นะครับปฐมสมาถะไอวิปัสสนานะครับของหลวงปู่มั่นนะครับนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับเป็นทางขึ้นไปนะครับอ่าเป็นบันไดขึ้นไปนะครับนะเป็น อ่าสร้างจากหินนะครับเป็นหินนะครับนะ บาดนี้ก็จะมีข้อปฏิบัตินะครับก่อนจะขึ้นไปนะครับ อ่าข้อแรกก็คือ สำรวมกายวาจาใจนะครับอ่าเพื่อแสดงความเคารพ นะครับบุรพาจารย์นะนะครับหลวงปู่มั่นนะครับเนาะ ข้อที่สองคือห้ามเปิดวิทยุร้องรำทำเพลง การละเล่นต่างๆนะครับ อ่าง่ายๆนะครับเนาะ ข้อสามคือห้ามนำสุราของมึนเมาเข้ามานะครับอ่ามากินในบริเวณนี้นะครับอ่าเป็นเพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะครับเนาะ ต่อไปนะครับต้นไม้กับสัตว์เป็นสมบัติของวัดเฮานะครับนะเพราะฉะนั้นห้ามหักห้ามเด็ดห้ามเฮ็ดหยัง นะครับนะ อ่านี่ละเฮา ก็โดยปกติแล้วเฮาก็บ่ได้เฮ็ดอยู่แล้วมันหมู่นี้เนาะครับเนาะเอามาวัดนะครับนะอ่าไปเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบนจังไปเบิ่งกันอีกเทื่อว่าอ่ามีหยังแหน่นะครับนะ <laughs> ยังเลยหาเก้า <laughs> ค่อยๆขึ้นเอา ครับเฮาก็ย่างขึ้นมาฮอดข้างบนแล้วนะครับ อ่าย่างมาเบิ่ง เดี๋ยวผมจะให้ชมบรรยากาศนะครับ อ่าก็จะเป็นลานกว้างๆนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นอ่า อนุสรณ์สถานนะครับ ที่เพิ่นมา นั่งวิปัสสนานะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง ครับก็ถึงแล้วนะครับ ถ้ำของ อ่าหลวงปู่มั่นนะครับภูริทัตโตนะครับ นี่นะครับเป็นถ้ำนะครับ อ่า อ่าด้านในก็จะเป็นรูปของหลวงปู่ท่านนะครับ ประวัติโดยสังเขปของหลวงปู่มั่นนะครับ ภูหล่นอยู่ห่างจากบ้านคำบงนะครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของหลวงปู่มั่นประมาณห้ากิโลเมตร ในราวปีพศสองสี่สี่ศูนย์นะครับ หลวงปู่เสากัตตสีโลนะครับซึ่งเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่นนะครับ ได้นำหลวงปู่มั่นนะครับมาอบรมสมาธิบนภูหล่นนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยไข้ป่าและสัตว์ร้ายนะครับ หลวงปู่มั่นท่านจึงได้นำชาวบ้านนะครับมาช่วยขนหินดินโคลนนะครับขึ้นมานะครับก่อเป็นถ้ำนะครับ อ่าเป็นที่อยู่อาศัยกันสัตว์ร้ายมารบกวนเวลาท่านทำความเพียรนะครับ หลังจาก หลวงปู่เสานะครับ อ่าพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่นนะครับได้อบรมนะครับจนพระอาจารย์มั่นนะครับ อ่า ได้กำลังสมาธินะครับอันแน่วแน่นะครับ อ่าได้เกิดขึ้นแล้วในหลวงปู่มั่นนะครับ ท่านท่านหลวงปู่เสานะครับท่านจึงแยกจากไปนะครับ หลวงปู่มั่นนะครับท่านได้ทำได้บำเพ็ญภาวนานะครับอยู่บนภูหล่นแห่งนี้นะครับประมาณห้าปีนะครับ และก็ได้จากสถานที่แห่งนี้ไปนะครับหลังจากที่ท่านได้แสดงธรรมเทศนาอบรมโยมมารดา จนเกิดศรัทธานะครับ อ่าออกประพฤติศีลพรหมจรรย์นะครับ ตามท่านไปนะครับ ในราวปีพุทธศักราชสอง อ่า สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับ หลังจากนั้นท่านก็ไม่ได้กลับมาที่นี่อีกเลยนะครับ อ่า นี่คือประวัติโดยสังเขปนะครับ ของหลวงปู่มั่นนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น นะครับ สถานที่นะครับ ปฏิบัติธรรมของ หลวงปู่เสานะครับ พระอาจารย์ของหลวงปู่มั่นนะครับ เป็นถ้ำ อ่าประมาณนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นถ้ำ ของท่านนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับ ตามรอยนะครับหลวงปู่มั่นนะครับภูริทัตโตนะครับใน อี พี ที่สองนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องบ่าวอุบลด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ